พี่ปักหมุดมาไวมาก
อุ้ยไวมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
อันนี้จะเป็นรหัสFJ นะลูกค้าตัวนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นนะ
ใช่
FJ 153C นะลูกค้าเป็นงานฟีด ชื่องานว่าชื่อรายการว่าอะไรนะชื่อรายการว่าเสื้อผ้าฟีดเด็ก
ชื่อรายการเลย
เสื้อกางเกงนะลูกค้ามันก็จะมีทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่เริ่มเลยไหมคะเค้ก
พัดได้ส่ง
นั้น หนูขอเริ่มเลยนะ
เริ่มเลย ได้ค่ะ
ตัวแรกเปิดมาเลย เนี่ย
เปิดมา
น่ารักมาก มันเป็นงานฟีดจริงแต่ว่าผ้ามันไม่ได้หนามากนะลูกค้า
ใช่
ใส่ที่ไหนได้บ้างใส่นอนห้องแอร์ได้ อากาศเย็นๆเนาะ
ใช่
ลูกเล็กเด็กแดงนอนห้องแอร์
นอนห้องแอร์ใส่นอนห้องแอร์นะ
ใส่นอนห้องแอร์ได้
ฮัลโหล
น่ารักน่ารักเลย
ไองานผ้าวูหนึ่ง
เนี่ยคะสีสันลวดลายสีเรียบสีพื้นนะลูกค้าเนี่ยแล้วก็จะมีคละไซส์เลยน้องจะคละไซส์เด็กเล็กเด็กโตนะลูกค้า
Uniqlo ครับ
Uniqlo ค่ะเนี่ยเห็นอย่างนี้ก็มีแบรนด์ออกนะแม่นะเพราะว่าน้องเป็นงานญี่ปุ่นแบรนด์ก็จะต้องออกอยู่แล้วนะลูกค้า มันจะมีไซส์ทั้งเด็กจิ๋วเด็กโตเลย ในกระสอบนี้อุ้ยน่ารักอะค่ะเด็กชายเด็กหญิงเลยนะแม่
ใช่
อุ้ยมีงาน bodysuit ด้วยน่ารักอะ
อันนี้เป็นเพนกวิน
มีงาน bodysuit ด้วยเหรอ งานอะไรนะคะแพนกวินเหรอคะ
งานเพนกวิน
อ๋องานเพนกวิน
ไม่ใช่แบรนด์
แทนที่
<laughs> นี่อุ้ยงานขนนุ่มก็มีลูกค้าน่ารักมากน่ารักมากมีให้ลุ้นงานลิขสิทธิ์เนาะในนี้
อันนี้มาสไรเดอร์ครับ
มีมาไรเดอร์ด้วย
มาอะไรเด็ก
อุ้ยแล้วน้องเป็นชุดเลยเนาะ
น่ารักนะ
น่ารัก แพนด้าค่ะแม่ตอนนั้นเป็นแพนด้า
ไม่ใช่
ตัวนี้อุ้ยสีเรียบอุ้ยน่ารักอ่ะ ผ้านี่ก็จะแบบว่า กันความหนาวได้ดีนะ
ใช่
แม่
พี่ดาวบอกว่าโอนหน้าไลน์ลดอีก500หรอคะฟรีเด็ก พี่ดาว
โอ้น่ารักลดอีก500แม่
ใช่ถ้าลูกค้ารับลูกรีวิว
นั้น ถ้าลูกค้ารับลูกรีวิวนะคะน้องย้ำรหัสอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้นะคะรายการชื่อว่า FJ 153C นะลูกค้าชื่อรายการว่าฟิตเด็กเสื้อกางเกงนะแม่ตัวนี้น้ำหนัก100กิโลนะลูกค้าตัวนี้น้ำหนัก100กิโล ราคาปกติตัวนี้จะอยู่ที่ 3,500 ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่ 2,900 บาทเท่านั้นลูกค้า
กระสอบรีวิวมีส่วนลดด้วย
กระสอบรีวิวมีส่วนลดนะ ชูเลยค่ะชูเลยค่ะ
พี่ดาวรับไหม
กี้
พี่ดาวรับ
ดิกกี้ค่ะพี่รับไหมพี่รับไหม
ดาวต้องรีบจัดแล้วนะบอกเลย
ใช่ จาก 3,500 เหลือ 2,900 แล้วก็ลดอีกตั้ง 500หุยคุ้มค่ามากลดอีกตั้ง500เลยนะแม่
แล้วลูกรีวิวลดอีก พี่ดาวบอกว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นค่ะ สักครู่นะ ค่ะ พี่ดาวรับรีวิวไหมพี่ดาวรับ
บางทีคอมเมนต์ไม่ขึ้น
อันปังแมน
รีวิวไหม
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเหรอแม่ อุ้ยตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะแม่
เป็นราคากี่บาทคะงานนี้
ตัวนี้ งานนี้ราคาปกติขายอยู่
เซตได้หมด
เหลือ2,400
เซตสีฟ้า
จาก 2,900 ลดอีก500 เหลือ 2,400ค่ะ
อ๋อ เอางี้แอดเช็ค ตัวนี้ราคาปกติอ่ะขายอยู่ 3,500 ตอนนี้จัดโปรเหลืออยู่ 2,900 บาทนะลูกค้ารีวิวลด500เหลือแค่ 2,400 บาทเท่านั้นลูกค้า
คุ้มนะพี่ดาวรับเลยพี่ดาวรับเลย
พี่ดาวไหมคะพี่ดาวรับไหม
พี่ดาวลองหรือพี่ดาวจะลองดูงานก่อนก็ได้นะพี่
พี่ดาวลองดูงานก่อนได้นะ
สวยจริง
ถ้าสวยถ้าสุดอุ๊ยพี่ดาวมี bodysuit ด้วย
น่ารัก
เป็น romper เด็กอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะแล้วคลุมเท้าด้วยมันจะชอบมีติดนะงานฟลีซ
น่ารักนะ
Frozen ครับ
Frozen ค่ะ จำนวนตัวจะเยอะนิดนึงนะแม่นะจำนวนตัวโดยประมาณนะ600บวกลบเลยนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
แบรนด์นี้ออกบางงาน
แบรนด์มีออกแบรนด์มีออก เนี่ยตัวนี้อย่างตัวนี้เป็นของ H&M นะลูกค้า
เอเชีย
งานนี้ก็เป็นงานญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ
อุ้ยมีหูด้วย งานนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้า มันจะมีฟลีซทั้งขนสั้นขนยาวเลยนะมันจะคล้ากันไปเลยลูกค้า
ใช่ค่ะ
คล้าไซส์เด็กเล็กเด็กโต
Uniqlo ครับ
นะ Uniqlo ค่ะ
สามารถเอาไปจับเซตได้ไหมคะไอแบม
สามารถเอาไปจับเซ็ตได้ค่ะลูกค้า
มีลูกค้าบอกว่ารับรีวิวทันไหมคะ
ท่านค่ะแม่ยังไม่กระสอบรีวิวยังว่างค่ะแม่
ใช่
อุ๊ยมีงานกักด้วยลูกค้าน่ารักมากอุ๊ยเป็นกักขนแบบน่ารักน่ารักขนฟีด
พี่รัชนาวันรับรีวิวทันนะคะรับไหมแม่รับไหม
จ๋า พี่รัตนาวัน
รัชนาวัน
รัชดาวัน
พี่รัชดาวัน
รัชดาวัน
รับไหม
พี่รับไหมพี่รัต เอาไหมคะ
เอาไหมคะเอาไหมคะ
ดูก่อน
ดูก่อนได้ค่ะ
พี่รัชดาวันบอกว่า204 เอ้ย2,400ใช่ไหมคะถ้ารับรีวิว
ใช่ค่ะลดรีวิวลด500เลย
ใช่
ใช่จาก
ค่ะ
ราคา 2,900 นะลดอีก500
ใช่ค่ะก็ 2,900นี้มันมีโปรอยู่แล้วด้วยนะ
เหลือ 2,400 ใช่ก็คือ
ลดแล้วลดอีก
ลดแล้วลดอีก
ใช่
กระสอบรีวิวก็ลดอีกแม่
ค่ะพี่ดาวบอกว่ารวมบางเด็กเท่าไหร่คะงานเมื่อเช้าใช่ไหมเอ่ย
เมื่อเช้ารวมบางเด็กใช่ไหมรวมบางเด็กเมื่อเช้า 5,500 ค่ะพี่
อะไรสกุปปี้ปะเนี่ย
กะกระสอบรีวิวขายแล้วนะคะรวมบางเด็ก
กระสอบรีวิวหนูขายแล้วนะแม่นะรวมบางเด็กอันเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ใช่ตอนนี้มีเป็นรูปใหม่นะราคาโปร 5,500 แม่เอาไหม
เอาไหม
ถ้ารับแม่พิมพ์ทักแชทหลังบ้านได้เลยนะแม่
ใช่ค่ะ
พิมพ์ได้เลยพิมพ์ได้เลยค่ะ
ดูสิ
น่ารักน่ารักงานการ์ตูนน่ารักน่ารักเยอะมากเลยลูกค้า
น่ารักน่ารัก
อันนี้มันชื่ออะไรนะ
จริง
วันรถไฟโทมัสคุณ
อุ๊ยมีรถไฟโทมัสด้วย
น่ารักนะโทมัส
น่ารัก น้องค้าซ้ายแบบว่าเด็กเล็กเด็กโตชายหญิงด้วยนะ
ใช่
แม่สามารถเอาไปลงขายในกลุ่มได้
ถ้ารับรีวิวให้แจ้งแอดว่ากระสอบอะไรคะ
พิมพ์มาหน้าไลน์ได้เลยค่ะพี่ว่ารับกระสอบรีวิวค่ะพี่
พี่รัชดาวัน ใช่
พิมพ์มาได้เลย
พี่รัชดาวันพิมพ์มาได้เลยนะคะ
พิมพ์มาได้เลยค่ะพี่ พิมพ์รับรีวิวแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
น่ารักมาก
ใช
พี่
่
อุ๊ย
Toy Story ก็ได้
เค้ก น่ารักมากเลย
ตัวชื่ออะไรนะ
น้องชื่ออะไรนะน้องตาเขียวตัวนี้
ไมเกาจี้
เชื่อเขาบอกว่าอะไรนั่นน่ะ
ไมวัตซากี้
ไม้สชาวกี้
ชาชาชี
โอเค
ตาย
น่ารักมากลูกค้าเป็นงานลิขสิทธิ์ด้วย
จริง
ดิสนีย์ดิสนีย์อุ้ย
มาไม้เลย
กักเข้าปั้นน่ารักน่ารักอุ้ยอะไร My Melody เหรอคะ น่ารักน่ารัก
อันนี้มินเนี่ยนครับ
มิเนียนค่ะ
งานลิขสิทธิ์ออกเยอะมากเลยนะ
งานลิขสิทธิ์ออกเยอะแม่
เมื่อกี้มันมีกางเกงตัวนี้อยู่
ใช่
ใครมีลูกหลานนะเอาไปใส่นอนห้องแอร์ได้
คุณรัฐที่รัชดาวัน
ก็จะโยนไปแล้ว
ค่ะ
บอกว่าเราก็สอบรีวิวค่ะชื่อเล่นว่าพี่รัฐ
โอเค พี่รัฐโยนรูปโยนแชทเอ้ยโยนแชทอะไรโยนรูปเข้าไปในเพจได้เลยแคปหน้าจอแล้วโยนรูปไปในเพจได้เลยนะแม่
แถบแล้วฝากด้านหนึ่งให้ด้วยนะคะพี่รัฐ
พี่รัฐแคปแล้วดันหนึ่งให้น้องด้วยนะเดี๋ยวให้พี่รัฐแคปตัวไหนดี
ที่เหมือนมีกางเกง แบรนด์ด้วย
มาลอง
ค่ะ
พี่รัฐแคปตัวนี้ค่ะ
แคปเลย
อ่ะพี่รัฐแคปตัวนี้นะคะแล้วก็ดันหนึ่งให้น้องหน่อยนะ
อันนี้ Lightning McQueen ครับ
แคปรูปแล้วโยนรูปไปในเพจได้เลยนะจ๊ะแม่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะดูก่อนนะผ้าสวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่รัฐ
ด้านหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่รัฐ
โอเค
คู่เลย
ขอบคุณนะคะพี่รัฐ
ค่ะ
กระสอบรีวิวขายแล้วนะแม่กระสอบใหม่ยังว่างเอาไหมแม่เอาไหม
อย่างว่าเอาเลย
ปังเหมือนกัน ปังเหมือนกันแม่
เจอป่ะ
กระสอบรีวิวขายแล้วกระสอบใหม่ยังว่าง
ไม่เจอไม่เป็นไรเอาตัวนั้นมาโชว์
กระสอบใหม่ยังว่างนะ
ใช่
ลูกค้า โอ้เยอะโอ้จำนวนตัวเยอะมากลูกค้าจำนวนตัวประมาณ600บวกลบเลยนะงานฟีด
หาไม่เจอ
เพราะว่ามันเป็นงานเด็กอะแม่แล้วมันเยอะแม่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวนี้น้ำหนัก100กิโลนะคะแม่ ตัวนี้น้ำหนัก100กิโลนะเนี่ยแม่ตำหนิ 1-15% นะลูกค้ามันจะมีเปื้อนเลอะเปื้อนเหลืองเนี่ยขาดเสียซักซ่อมเนี่ยอย่างตัวนี้มันเลอะใช่ไหม
อ๋อรัชดาวัน ดาวัน
เสื้อแบรนด์
แม่พี่รัฐอย่างนี้ตัวเลอะแม่เอาไปซักทำความสะอาดได้นะคะ
ใช่
ซักทำความสะอาดได้เนี่ยแม่
อันนี้เซตครับ
เนี่ยเดี๋ยว
พี่รัฐสามารถจับเซตได้นะพี่รัฐสามารถจับเซตได้แล้วมันก็จะได้อีกราคาหนึ่งเลยนะแม่
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาไปซักเอาไปอบฟูแน่นอนงาน
เอาไปซักเอาไปอบยิ่งฟูแม่งานฟีดอะภาพจริงอุ๊ยเอสเค้กอันนี้คือของชุดนอนของชินจังหรือเปล่าคะ
จริง จังมันเป็นชุดนอนของจริงจัง
น่ารักมาก
แล้วเป็นป้ายของน้องด้วยนะ
เด็กๆชอบเลย
เป็นป้าของชินจังเหรอคะ
จริงใช่ค่ะ
เนี่ยแม่งานลิขสิทธิ์มีออกแบรนด์มีออกนะงานการ์ตูนจะชอบออก
น่ารักอ่ะ
เนี่ยแม่งาน
โอ้ยตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
นี่
เด็ก
งานขนนุ่มน่ารักน่ารักเลยลูกค้า
อันนี้กางเกงบูทลีครับ
ไม่เกี่ยวกันป่ะมันเป็นพี่กับน้อง
มันจะคล้าไปเลยเนาะมันคล้าไซส์เด็กเล็กเด็กโตนะแม่มันจะคล้ากันไปเลยนะ
เลโก้
เด็กเล็กก็มีเด็กโตก็มี
นี่
ใช่เด็ก
เฮ้ยกางเกงเมื่อกี้อยู่ไหน
เด็กเล็กก็มีเด็กโตก็มี
เอาแล้วเอาแล้วหากางเกง
บางตัวเสื้ออยู่ข้างบนอย่างเงี้ยกางเกงอยู่ข้างล่างอย่างลูกค้าบางทีมันจับเซตได้
เกงตัวนั้น
ใช่เหรอ เอาดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะมัน Toy Story
ลูกตกใจหมดนึกว่าเจอเซต
ของ Toy Story
อ้าว
ของ Toy
ครับ
สไปเดอร์แมน
Story อุ้ยมีสไปเดอร์แมนด้วยลูกค้า
กับหน้ากับหลัง
อุ้ย
แล้วเป็นป้าลิขสิทธิ์ด้วยนะดูแล้ว
แม่ มีงาน bodysuit เด็กด้วยอ่ะเป็น romper อ่ะแม
คุ้มนะถือ่ว่าคุ้มเลย กระสอบเนี้ยคุ้ม
อุ้ยน่ารักมากเลยลูกค้า
200 กว่าบาทได้ค่ะได้ขนาดนี้
เนี่ยงานแบบนี้แหละงานแบบนี้แหละ
ได้2,000 กว่าบาทได้ขนาดนี้
<laughs> แอดเค้ก
สนุปปี้หรือพีนัทสนุปปี้
ขอโทษค่ะ
สนุปปี้สนุปปี้ตัวนี้เป็นสนุปปี้นะลูกค้า
เนี่ยใส่นอนในห้องแอร์เด็กๆอ่ะ
มาเวลคร
มาเว
เหมาะ
ับ
ลค่ะ
มากเลย
เนี่ยแม่
ใส่นอนห้องแอร์ได้
งาน romper ตัวเนี้ยที่น้องชูอยู่
บอดี้สูท
ใน TikTok ชอบขายกันนะแม่ ใน TikTok พวก่แม่แม่เขาชอบไป
ใช
F กันนะและเป็นงานขายดีด้วย
ใช่ F ให้เด็กใส่นอนในห้องแอร์
F ให้เด็กใส่นอนแม่ใส่นอนในห้องแอร์ เนี่ย
แล้วลิขสิทธิ์ของเยอะมากนะพวกงานการ์ตูน
ใช่ งานลิขสิทธิ์เยอะมากเนี่ยหนูเจออีกแล้วลิขสิทธิ์พี่รัฐ
จริงว้าว โอ้
ได้ไปใช่ไหมคะ
ใช่พี่รัดได้รับรีวิวค่ะ
โอเค เนี่ยพี่รัฐ
ดีมาก
เนี่ยลิขสิทธิ์อีกแล้วอันนี้ไซส์80
ว้าวน่ารัก
พวกไซส์เด็กเดือนอะแม่เขาจะชอบ F กันนะแม่ ในแอป TikTok อย่างเงี้ย
มีโบ
ยูนิโคครับ
มีหู
Uniqlo ค่ะ อุ้ยผ้าเยอะมากจำนวนตัวมันเยอะมากลูกค้า
ใช่ค่ะเยอะมาก
อันนี้ก็เป็นลายปาก
ตัวนี้เป็นลายปักค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะรหัส FJ 153C นะลูกค้า FJ 153C เป็นงานฟลีซนะ เป็นงานฟลีซลูกค้าฟลีซเด็ก คละเสื้อกางเกงนะลูกค้า
หรือจะเอาไปจับเท็จก็ได้
อุ้ย
นี่ก็ Toy Story อีกแล้วอ่ะ
อุ้ย น่ารัก มันจะมีความแบบว่า
Toy Story ครับ
นุ่มๆอุ้ย Toy Story ค่ะแม่ Toy Story มา
ชื่อดีปะ
ตัวนี้ รายการตัวนี้นะลูกค้าราคาปกติขายอยู่ 3,500 นะ ขายอยู่ 3,500 เลยนะตอนนี้จัดโปรเหลืออยู่ 2,900 บาทเท่านั้นลูกค้ากระสอบรีวิวหนูขายแล้วนะแม่หนูจะมีเป็นลูกใหม่หนูจะมีเป็นลูกใหม่
ขายแล้ว ถ้าสนใจรับลูกใหม่สามารถที่รับลูกใหม่ได้เลยนะคะ
ไม่ ถ้า ใช่ถ้าแม่สนใจรับลูกใหม่ก็พิมพ์ได้เลยแม่สามารถพิมพ์รับลูกใหม่ได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปช่วยกับทางหลังบ้าน
แล้วก็โยนรูปให้กับทางหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยลูกค้า
น่ารัก
จำนวนตัวมันเยอะมาก
ด้วย งานต่อไปเป็นงานอยู่อะไรคะ
พู ดเพลินๆ งานต่อไปนะคะลูกค้างานต่อไปแอดมินจะเปิดเป็นงาน
Bodysuit ครับ
กรัก
มิกกี้เมาส์
งานกักกระเป๋าหน้านะแม่
ว้าว
งานกักกระเป๋าหน้ามีใครรอไหมแม่มีใครรออยู่ไหม
รอค่ะ
<laughs> เฮ้ยงาน
แต่เดี๋ยวเอฟไม่รอเอง
ลูกค้าหลายคนถามมาเยอะมากเลยนะ
ใช่
งานกักกระเป๋าหน้า
เราไม่ได้เปิดมานานมาก
แอดมินขออนุญาตโกยผ้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เนื่องจากผ้ามันเยอะมากเนาะแม่ขออนุญาตโกยนิดนึง
ใช่ โชว์อีกสักหน่อยแล้วก็ให้พี่รักได้ไปลองลุ้นเองนะคะ
โชว์อีกสักหน่อย ใช่เดี๋ยวให้พี่รัฐไปลุ้นนะคะเราลุ้นในกระสอบว่าจะได้อะไรบ้างเนาะเพราะว่าจำนวนตัวมันเยอะมากเลยค่ะพี่รัฐ
ใช่
จำนวนตัวมันเยอะมากเนี่ยแม่เนี่ย
เอลซ่า
ยูนิโค
Uniqlo ก็ออกไม่หยุดเลย
เอลซ่า
Uniqlo เยอะมากลูกค้า อันนี้เดี๋ยวให้พี่รัฐไปลุ้นในกระสอบเนาะ
ได้
อันนี้หนูขอฝากงานFJ 153C ด้วยนะแม่เป็นงานฟิตเด็กเสื้อกางเกงนะลูกค้าตัวนี้น้ำหนัก100 กิโลนะกระสอบรีวิวหนูขายแล้วกระสอบรีวิวหนูขายแล้วนะแม่กระสอบใหม่ยังว่างนะตัวนี้จัดโปรเหลืออยู่
ค่ะ
2,900 บาทเท่านั้นลูกค้า จะ F เลยนะ
เอฟเลย
มีของให้พร้อมจะส่งอีกแม่
ได้ค่ะ
หนูขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ได้